ดาราสาวรีวิวตัวเองฉลองอายุ 30 ปี ปีนี้จะกินน้อยลง ขยับตัวมากขึ้น โฟกัส จิระกุล เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดตัวเอง 14 กุมภาพันธ์ไปหมาดๆ ปีนี้เธอจะอายุครบ 30 ปีบริบูรณ์ โดยโฟกัสออกมาอัปเดตรูปของตัวเองที่มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมข้อความว่า โฟกัส 30 แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคำอวยพรค่ะ 3-4 ปีที่ผ่านมาคือ แดกสะบั้นน้ำหนักขึ้นแบบดุดันไม่เกรงใจใคร กินอย่างมีความสุขมาหลายปีแล้ว ปีนี้ตั้งใจจะกินน้อยลง ขยับตัวมากขึ้น จะขยันทำงานขึ้นด้วย